เราค่ะ
ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ You are here with me อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยค่ะ กับความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่กำลังทำงานอยู่นะคะ ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็วันนี้อาจจะเป็นวันพักผ่อนของหลาย ๆ ท่านนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ขอให้พักผ่อนเต็มที่เลย แล้วก็พร้อมลุยงานกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ค่ะจินก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจนะคะมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะที่เป็นบ้านพักค่ะของ พี่สาวที่เคารพค่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ก็แสดงความเสียใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่สาวคนนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่แอบดีใจก็คือว่าตัวพี่สาวคนนี้ค่ะ ตัวพี่เขาอะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่าเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่เสียหายไปนะคะ เราไม่สามารถเรียกมันย้อนกลับมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนาทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่สาวคนนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า พี่นกยังฟังอยู่ตรงนี้นะคะ จินก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจดีๆ มอบให้พี่นกนะคะ สู้ต่อไปค่ะ แล้วก็เชื่อว่าวันข้างหน้าเนี่ยสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาพี่นกแน่นอนเลยนะคะ วันนี้ค่ะจินก็เลยมีความรู้ดีๆ ค่ะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เป็นภัยพิบัตินะคะ หรือว่าเกี่ยวกับไฟไหม้นั่นเองว่าถ้าเกิดไฟไหม้แล้วเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ เรามารู้จักที่คำหลักกันเลยนะคะคำหลักนั่นก็คือคำว่าไฟนั่นเองค่ะ หรือไฟไหม้ ไฟเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำง่ายๆ สั้นๆเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า fire fires แต่ต้องระวังการออกเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า five ที่แปลว่าห้าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติจินออกเสียง five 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 ท่านผู้ฟังอาจจะแยกไม่ออกเลยก็ได้ค่ะว่า แล้วสรุปคือ five ตัวไหน ทีนี้เดี๋ยวลองมาฟังการออกเสียงชัดๆ อีกครั้งหนึ่งแล้วลองแยกความแตกต่างดูนะคะ คำแรกค่ะ จินจะออกเสียงว่า five five ลองคิดดูนะคะว่าคำที่จินออกเสียงเมื่อสักครู่นี้คือ five ตัวไหนแปลว่าอะไร คำที่สองนะคะ จินจะออกเสียงว่า fire fire fires จับความแตกต่างได้ไหมคะ คำแรกจินออกเสียงว่า five Five จะสะกดด้วยตัว F I V E ค่ะ five ตัวนี้แปลว่า 5 นั่นเองนะคะ จะสังเกตค่ะว่ามันมีเสียง v ข้างหลังเป็นเสียง v นะคะ แต่ถ้าคำที่สองที่จินออกเสียงว่า fire fire มันจะเป็น fire ค่ะ แต่ว่าเราออกเร็วๆ fire fire F I R E ตัวนี้แปลว่าไฟหรือไฟไหม้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินใครออกเสียง แล้วบางทีเราบอกตัวเองว่าวิทำไมฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยอะให้เราลองมาตั้งใจฟังเสียงท้ายของคำศัพท์นั้นๆนะคะ แล้วเราจะพอจับความแตกต่างได้ค่ะว่า ตกลงคำเนี้ยมันคือคำไหนกันแน่ เมื่อมีไฟนะคะ ก็ย่อมมาคู่กับคำว่าควันนั่นเองค่ะสำหรับคำว่าควันในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า smoke smoke S M O K E ค่ะ smoke smoke และเมื่อมีไฟเมื่อมีควันนะคะ ก็จะต้องมีพนักงานที่เข้ามาดับเพลิงค่ะ พนักงานดับเพลิงหรือพนักงานผจญเพลิง เราจะใช้คำว่า fire fighter fire fighter fight fight ที่แปลว่าต่อสู้ค่ะ เติม er ลงไป จากคำกริยาก็จะกลายเป็นคำนามได้นะคะ นักต่อสู้ ต่อสู้กับอะไร อ๋อ fire fighter ต่อสู้กับไฟนั่นเอง ก็จะเป็น F I R E เว้นวรรคนิดนึงนะคะ แล้วก็ fighter F I G H T E R fire fighter พนักงานผจญเพลิงค่ะ และพนักงานไปแล้วต่อมาก็จะเป็นสถานีดับเพลิงนะคะ สถานีดับเพลิงเหมือนกันค่ะ ใช้คำว่าไฟมาขยายนำหน้า สถานีเหมือนเราพูดสถานีตำรวจ เราก็ใช้ police station ใช่ไหมคะ สถานีดับเพลิงก็จะเป็น fire station fire station และเจ้าหน้าที่ไฟป่าไฟเหมือนกันค่ะ เจ้าหน้าที่ไฟป่า เพราะว่าช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่ก็มีไฟป่าเกิดขึ้นนะคะ เราจะใช้คำว่า fire warden fire warden warden ตัวนี้สะกดด้วยตัว W A R D A D E N ค่ะ W A R D E N fire warden เจ้าหน้าที่ไฟป่า และจึงขอแถมอีกสองคำสุดท้ายแล้วกันนะคะ นั่นก็คือคำแรกค่ะ fire exit fire exit หรือทางหนีไฟค่ะ จินเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะเห็นป้ายนี้ตามอาคารต่าง ๆ นะคะ ก็จะมีป้ายนี้บอก fire exit ทางหนีไฟค่ะ และคำสุดท้ายจริง ๆสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า ambulance ambulance A M B U L A N C E AMBULANCE ambulance รถพยาบาลนั่นเองค่ะ ก็เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะคะ บางทีเราไม่ใช่คนที่ประสบภัยอะค่ะ บางทีเราอะก็จะไม่เข้าใจความรู้สึกเขาแท้ๆจริงๆ ว่าเขารู้สึกยังไง แต่อย่างน้อยอะค่ะ เพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเดียวกันนะคะ จินเชื่อว่าแค่ถ้อยคำเป็นกำลังใจ โอบกอดน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะมอบให้กันได้อะค่ะ นี่คือความเป็นมนุษย์ที่เราจะให้กันได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่นกแข็งแรงขึ้นมาไวๆค่ะ แล้วก็มาลุยกันต่อค่ะ ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปสู้ๆนะคะพี่นก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ที่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่กำลังลุยอะไรอยู่ผ่านอุปสรรคใดๆ ก็ขอให้เต็มที่กับมันนะคะ แล้วก็สักวันต้องเป็นวันของเราค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วนะคะ บาย สวัสดีค่ะ